อคินเป็น ลูกครึ่งอสูรครับ มีสองร่างในตัวเดียว อีกตัวหนึ่ง คืออาเว่นจะถูกกดไว้อยู่ข้างในนะครับ
แคปเปอร์นิยามง่ายๆเขาคือนักธุรกิจ ถ้าคุณวางเงินก้อนนี้มา เราก็จะพิทักษ์คุณ เราจะดูแลคุณได้
ในการเป็นนักร้องกับการนักแสดงผมว่ามันต่างกันเลยนะครับ ต่างกันแบบสิ้นเชิงเลย ถ้าจะหยิบมาใช้อาจจะหยิบมาใช้ได้แค่เรื่องเสียง น้ำเสียงเนี่ยเป็นตัวบอกทุกสิ่งเลยว่าตัวละครเนี้ยจะเป็นแบบไหน
ก็จากที่เจอเอกครั้งแรกอะครับ เราก็ คิด เอ๊ะ ถ้าเกิดเข้ากล้องจริงๆอะเขาจะสามารถเล่นได้อย่างที่บทมันควรจะเป็นหรือเปล่า ด้วยความที่เขาเป็นคนขี้เล่นมากๆ แต่พอถึงจุดหนึ่งเขากลับสามารถ keep อารมณ์ keep character ตัวเองอยู่ เขาเข้าใจในในจุดที่ต้องแสดงณตอนนั้นนะครับผมว่าโอเคตอนนี้ไม่ใช่เอกละ ตอนนี้คืออคิน โอเคเขาก็จะสวมอคินเข้ามา แล้วก็ต่อบทกับเรา
มาปุ๊บก็มีออร่า อืม มามีแบบออร่ามาเลยอ่ะ ผมเห็นครั้งแรกก็แบบ โอ้ ไอ้นี่พระเอกแน่นอน เพราะว่าด้วยความหน้าตาดี น่าจะคุยยาก แต่จริงๆแล้วคุยไม่ยากนะฮะ ตอนเล่น ตอนเล่นงั้นๆ
โอเคครับ ตอนเล่นก็งั้นๆ อยากฝากเพื่อนๆที่เป็นแฟนๆของนิยายของทางภูมิก้าเนี่ยฝากติดตามเรื่องนี้ด้วยว่าทุกคนเต็มที่จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวนักแสดงหลักหรือตัวเอ็กซ์ตร้าทุกคน มาด้วยใจมาด้วยพลังความเชื่อเดียวกันว่าเราอยากทำให้นิยายเรื่องนี้เกิดมาเป็นหนังจริงๆ
ผมเนี่ย พยายามตั้งใจมากเพื่อที่จะให้ออกมาบนภาพยนตร์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ที่สุดนะครับ กำลังใจตอนนี้เป็นสิ่งที่ต้องการมากครับผม